สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่ที่เกาะลันตานั่นเองนะข้างหลังผมก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเลยทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะครับ ติดสุวรรณภูมิหรือสนามบิน SuvarnabhumiAirport นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นเขตของสมุทรปราการนั่นเองนะครับ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว นะครับหลายอย่างหลายที่เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสวนหลวงร.9ด้วยเฉลิมพระเกียรตินะครับ เฉลิมพระเกียรติร.9นั่นเองนะครับ ก็จะมีสถานที่ตากอากาศบางปูนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่นะครับที่มาอยู่ตรงนี้กันนะครับ วันนี้ก็อยู่ติด สนามบินสุวรรณภูมิสามารถมองเห็นเครื่องบินบินขึ้นบินลงได้นะครับในสถานที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำกันในรอบๆนี้เลยนะท่านผู้ชมจะดูจะเห็นว่าทิวทัศน์ที่ตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะดีแล้วก็สวยงาม แล้วก็วิวตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับ ชมวิวตรงนี้ ก็ดูแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่เพิ่งจะ แต่งหลังจาก เจอโควิดมา 2-3 ปีที่แล้วนะครับก็ ลงไป แต่ตอนนี้ก็มาเปิดเป็นที่ให้ท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายรูปกันนะครับในสถานที่ตรงนี้แล้วก็มีที่พักนะครับ พร้อมทุกอย่างเลยนะครับที่ว่าเป็น เนี่ยเป็นตรงนี้เลยนะครับที่เห็นที่ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ณสถานที่ตรงนี้นะก็คือเป็นที่พัก แล้วก็สามารถมองเห็นเครื่องบินขึ้นลงได้เลยด้วยนะครับอาหารก็อร่อยที่นี่นะครับ บางเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมมวยนะชกมวยมวยไทยไทยแลนด์นั่นเองนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้มาเที่ยวสถานที่ตรงนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือนะครับเกาะลันตานั่นเองที่ท่านผู้ชมได้ป้าย ตรงข้างหน้าโน้นเลยนะครับ ก็ไงก็ฝากท่านผู้ชมนะมาชมกันนะครับ สถานที่ตรงนี้เป็น สถานที่ที่ ค่อนข้างจะดีมากทีเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าห้างจะมีรอบอยู่ในตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นลาดกระบัง นะครับตรงนี้อ่อนนุชลาดกระบังมันจะเชื่อมติดกันเลยกับ เกาะลันตาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราพามาชมสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะมา SuvarnabhumiAirport ก็สามารถมาพักตรงนี้เป็นรีสอร์ทได้นะเป็นตรงนี้แล้วก็จะมีอาหาร การกินนะครับ มีที่หลับที่นอนให้ดูแล้วก็ นั่งกินด้วยแล้วก็ดูเครื่องบินบินขึ้นบินลงไปด้วยนะสถานที่ตรงนี้ก็ผมว่าเหมาะมากทีเดียวเลยสำหรับท่าน ที่นักท่องเที่ยวจริงๆ ลองมาดูมาสัมผัสกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ทิวทัศน์ที่สวยงามให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาสัมผัสกันนะพี่น้องนะครับนี่ก็เหมาะทีเดียวนะครับ ก็อยู่ในเกาะลันตาสถานที่เดียวกัน ก็จะมี นะครับให้นั่งกินนั่งรับประทานกันดูน้ำนะครับดูยามค่ำคืนก็จะ ตรงนี้ยามค่ำคืนก็จะมีไฟเปิดไฟไม่ว่าจะเป็นพญานาคเป็นอะไรรอบๆ ตรงนี้จะเป็นไฟลิบๆลีๆนะครับ ก็แสงไฟที่ สวยงามประดับประดาไป ด้วยรอบๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นสถานที่ เป็นรีสอร์ทครับ1 2 3 4ก็จะนับไปเรื่อยๆ ก็จะมีให้พักเยอะแยะเลยทีเดียวเลย ไม่ว่าจะขึ้นไป ข้างบนโน้นนะครับไปดูเครื่องบินขึ้นลงก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่เหมาะมากทีเดียวครับ นั่งกินนั่งรับประทานอาหาร นั่งรับประทานจิบๆอะไร เย็นๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าสุดยอดเลยนะครับที่นี่เกาะลันตานะครับสุวรรณภูมินั่นเองนะครับติดกับ SuvarnabhumiAirport นะครับอยู่ถนนกิ่งแก้ว ก็เลย SuvarnabhumiAirport มาสักประมาณ 3 กิโลนะครับ 3 กิโลนะครับ ก็จะถึงสถานที่ตรงนี้สามารถมีรีสอร์ทให้พักได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดอย่างพอตอนช่วงเช้านะครับ ก็ชมบรรยากาศนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับFC ทุกคนทุกท่านเลยที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ที่นี่ เกาะลันตานะครับ วันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ